สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ ของคุณนพชัยนะครับ เอื้อมอารี สินสุขครับ โชคชัย 4 นะครับ แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพนะครับ กองปราบปรามครับ ท่านสั่งมางานท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคมจะยาว 12 นิ้วนะครับ ความกว้าง 2 นิ้ว 7 หุนนะครับ สันหนา 6 มิล ด้ามไม้พยูงครับ ยาว 5 นิ้ว 4 หุนนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ มีรูร้อยเชือกงานนะครับ งานท่านเสร็จแล้ว พร้อมเดินทางส่งท่านวันนี้นะครับ ครับ ผมครับ เล่มที่ 1 นะครับ เป็นมีดอีเหน็บแคมป์นะครับ รุ่นใหญ่รุ่นลุยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวฟันตอไม้ไผ่ให้นะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งแล้วครับ มาดูคมครับ ครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ คุณนพชัยนะครับ เอื้อมอารีสินสุขนะครับ โชคชัย 4 แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าวนะครับ งานท่านเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเดินทางวันนี้นะครับ เล่มที่ 1 มีฝักท่อ PVC แถมให้นะครับ พกพาง่ายนะครับ ไปไล่ลุยป่าลุยสวนได้เลยนะครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไปเล่มที่สองครับมาสเต้ครับ ครับ คมยาว 12 นิ้วเท่ากันนะครับ ครับ สันหนา 6 มิล ด้ามยาว 5 นิ้วนะครับ 4 หุนนะครับ ความกว้างเท่ากันครับ 2 นิ้ว 7 หุนครับ ครับคมครับ ฟันโตไม้ไผ่แห้งนะครับ ขาดครับตัวไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันตัวไม้ไผ่แห้งแล้วครับดูคมครับ ครับ ผมเหมือนเดิมครับ ครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับอันนี้เป็นของคุณ นพชัยนะครับเอื้อมอารีสินสุขนะครับ โชคชัย4ครับ แขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวครับงานท่านเสร็จแล้วนะครับ ผมเดินทางส่งท่านวันนี้นะครับขอบคุณครับ